คือพระเขาจะบินเดินบิณฑบาตไปตามไปตามที่พักใช่ไหมครับ แล้วคนก็รออยู่หน้าที่พักก็แค่นั้น
ในชุมชนเนี้ยโรงเรียนเนี้ยคือได้ได้ทานอาหารเช้าด้วยก็คือได้ข้าวจากวัดเนี่ยแหละค่ะก็คือท่านใส่บาตรที่นี่จะได้บุญสองต่อสามต่อค่ะก็คือเราบริจาคต่อค่ะ เราไม่ได้ทำแค่ใช้ที่วัดที่เดียว
เจอกันอีกแล้วนะครับกับกดทัวร์ตามใจวันนี้เรามาเที่ยวที่สังขละบุรีครับตอนนี้ตอนประมาณตีห้าครึ่งนะครับเราจะไปตักบาตรสะพานมอญกันนะครับ ไปตักบาตรสะพานมอญครับ ครับตอนนี้เราเดินมาถึง สะพานมอญฝั่งฝั่งมอญนะฮะ ฝั่งนี้ก็เรียกว่าฝั่งมอญนะครับ ครับตอนนี้ก็เตรียมที่จะตักบาตรแล้วนะฮะนี่ก็มีอุปกรณ์ที่เขาเตรียมไว้ให้นะฮะ ราคาก็ไม่แพงครับ
เอาแมสออกค่ะเอาแมสออกก่อนก็ได้ค่ะ
ชุดหนึ่งก็ ชุดหนึ่งก็ร้อยเหรียญมีข้าวนะมีข้าว
เอาแมสออก
แล้วก็มีอาหารแห้งนะครับ พร้อมชุดนี้ด้วยนะฮะ ร้อยเดียวเองครับ ถือว่าไม่แพงถูกมาก นะครับ
ท่านค่ะเอาแมสออกก่อน
เดี๋ยวก็รอ รอพระมานะครับ
ในชุมชนเนี้ยโรงเรียนเนี้ยคือได้ได้ทานอาหารเช้าด้วยก็คือได้ข้าวจากวัดเนี่ยแหละค่ะก็คือท่านใส่บาตรที่นี่จะได้บุญสองต่อสามต่อค่ะก็คือเราบริจาคต่อค่ะ เราไม่ได้ทำแค่ใช้ที่วัดที่เดียว ถอดรองเท้าเลยค่ะ ถอดแมสด้วยก็ได้ค่ะจะได้สวยๆ
แนวแนวนอนด้วยแนวนอนด้วย
พระเขาก็ได้ยินมาบ้าง แต่มันจะเงียบสงบกว่าเพราะว่า จำนวนพระจำนวนคนมันน้อยกว่า
วัฒนธรรมชาวมอญ
เพราะคนพื้นถิ่นเขาก็ ท่องเที่ยวอย่าง ส่วนมากก็เหมือนที่พระตักบาตรก็ข้าวเหนียว
จะกินข้าวต้มหรือกินโจ๊กตอนเช้าเนี่ยต้อง
ต่อคิว
ต้องต่อคิวแล้วแล้วดูคิวครับ
โอ้ ยาวมาก
ยาวมากนะครับกว่าจะได้กินก็รอประมาณครึ่งชั่วโมง
หรือชั่วโมงหนึ่ง
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
รอไหม
ไปฝั่งไทยดีกว่าครับ อ๋อ อ๋อนี่ก็ตักบาตรเพราะบนนี้ที่สะพานไม่ได้ตัก